สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ วันนี้กับ Isuzu All New นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ของน้องนี้นะครับ เข้ามาล้างท่อร่วมไอดีเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการล้างเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าสภาพภายใน ของท่อร่วมไอดีจะเป็นอย่างไรนะครับ เราจะเห็นว่า ช่วงของอากาศที่ไหลวนมาจาก ก๊าซไอเสียนะครับ ที่เข้ามาเผาไหม้ใหม่นะครับ คือช่องของ อี จี อาร์ นะครับ ความสะอาดใสวาล์ว มันวาล์วนะครับ นี่คือช่องจากของฝั่ง ข้างฝาสูบนะครับ เป็นของ ด้านไอเสียของ อี จี อาร์ นะครับ ที่มันโผล่เข้าช่องนี้นะครับก่อนที่จะไปโผล่ ผ่านสเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ แล้วมาเข้าช่องที่ผมถ่ายดูตะกี้ อันนี้ของฝั่งทางสูบที่สี่นะครับ ดูนะครับ สภาพของ เรือนเร่งๆนะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ตามด้วยช่องวาล์วของ อี จี อาร์ นะครับ การล้างใหม่เลยนะครับ รอประกอบ เดี๋ยวเราไปดูที่ ช่องพอร์ตทางเข้าของ ไอ ดี นะครับ ครับเรามาชมทางช่องพอร์ตทางเข้า ฝั่งของวาล์วฝั่ง ไอ ดี นะครับ หลังจากที่ทำการล้างไปแล้วนะครับ อ่าเราจะเห็นว่ามีความสะอาดมันวาล์วเหมือนกับตัว ของ ท่อร่วมไอดีนะครับ ก็ฝากผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ จะดูแลสภาพรถนะครับ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ ดังเดิมก็ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ติดตามได้ที่เพจนะครับ ล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ หรือทาง Facebook ของเกศสุริวงศ์พลาหารนะครับ สายฝนนะครับ เค อี ที เอส ยู อาร์ ไอ ยู เอ โอ เอ็น จี นะครับ พิมพ์แค่นี้ก็ขึ้นมาเป็น Facebook ของ เกศสุริวงศ์นะครับ ล้างตัวร่วมนะครับ ก็ เดี๋ยวมาประกอบกันนะครับ สวัสดีครับผม